บรรยากาศยามค่ำคืน บันได มาเดินไฟไว้แต่มันยังไม่เสร็จมืดก่อน ก็เหลือตรงหน้า ภูเวสสุวรรณนะ ที่ยังไม่มีไฟ เดี๋ยวก็คงจะเอาไฟมาใส่ ด้านหน้านี้ อีกหลอดยาว เพื่อให้แสงสว่างจะได้พอทางเข้าด้วย แต่ส่วนทางด้านในลานธรรมนี้รู้สึกจะโอเคแล้ว ตรงที่เราจะจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี ก็สว่างไสวดี ทีนี้ก็เป็นที่ญาติโยมสวดมนต์ เต็นท์สามหลัง เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาแม่ธรณีมาแล้วก็พระพิฆเนศเห็นไหมองค์น้อยๆเนี่ย มาตั้ง ถ้าตั้งโต๊ะหมู่บูชา แล้วก็ยกพระพุทธรูปมาตั้งอีก เอาองค์แดงนี้ใส่นาคปกเอานาคปกขึ้นมา ก็สว่างไสว ไปทั่ว หอระฆัง ส่วนทางนี้ก็สว่างนี้นั่งได้สวดมนต์ได้นะ หน้าแม่ธรณีก็ดี แม่นาคีก็ดี ก็สามารถนั่งสวดมนต์ได้ ซึ่งโซนทางนี้ก็ ยังขาดหลอดไฟอยู่ 4-5 หลอด ตรงนู้นใช่ไหมเราจุดเทียนไว้ ญาติโยมเข้ามากราบไหว้นะ สักการะ อันนี้ก็ หลวงตาจัดให้ไฟแสงสี แล้วก็เหลือเส้นอีกเส้นหนึ่งมาตรงนี้ มาตรงอ่างน้ำ สระน้ำ ครับ อยู่แล้วก็ยังมืดอยู่ แล้วก็จะต่อไฟ มาทางนี้ ให้สว่าง กับโซนด้านนี้ด้วย ระบบไฟก็ถือว่าโอเคแล้ว เหลือขาดทางด้าน พระพุทธรูปองค์ขาวนี้ แต่ทางด้านลานธรรมนี้ สว่างไสว ถือว่า ผ่านแล้ว ทางด้านลานธรรม ตรงที่เราสวดมนต์นี่ก็ผ่าน เจิดจรัสมาก ก็เหลือเก็บนี่เหมือนอีกหลอดนึงนี่ยังไม่มี ก็เหลือเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆสำหรับทางด้านลานธรรม กับทางเข้า โอ้วันนี้พระจันทร์สวย ครับพรุ่งนี้ก็เก็บพวกอุปกรณ์ออก ประลำพิธีในกิจกรรมของเราก็ ใช้ได้แล้ว ผ่าน โอเค ร่วมสวดมนต์ข้ามปีนะ ที่วัดดงกระชูขออนุโมทนาสาธุสาธุ